สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุชาดาจันอยู่ รหัสนักศึกษา หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หมู่เรียนที่สองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตาดา Smooto นะคะ นี่จะเป็นแบรนด์ของ Smooto Aloe-E Snail Bright Gel นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายแล้วก็ผิวหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่มีสภาพผิวอ่ะขาดน้ำผิวแห้งกร้านนะคะ หรือว่าผิวที่โดนสารเคมีหรือว่าอะไรต่างๆมานะคะ ที่ต้องการฟื้นฟูด้วยความรวดเร็วนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีรอยดำรอยแดงของสิวนะคะ ตัวนี้เขาจะมีวิตามินอ ีนะคะ ที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกสิบเคล็ดลับนะคะสำหรับช่วยให้ผิวหน้าใสผิวสวยของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ มีข้อแนะนำในการใช้ก็คือควรแช่ตู้เย็นก่อนใช้นะคะ เพื่อความสดชื่นแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานค่ะ Smooto ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้ ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำนะคะ ในราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพนะคะ ถือว่าคุ้มสุดคุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวผลิตภัณฑ์ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสภาพผิวที่ตามที่เราบอกไปตั้งแต่ข้างต้นคลิปนะคะ ก็ขอฝากน้อง Smooto ตัวนี้นะคะ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ